วันนี้จะมาแสดงธรรมในหัวข้อ อนันตระปัจจัยและสมนันตระปัจจัย นะเป็นสองปัจจัยเพราะมันเกิดคู่กัน แต่มันเกิดมันทำงานขึ้นมาทำงานคู่กัน อนันตระปัจจัยคืออะไรสมนันตระปัจจัยคืออะไร นะมันคือปัจจัยที่เกื้อกูลอารมณ์ จากจิตหนึ่งไปสู่จิตหนึ่ง หรือมันเป็นปัจจัยที่ส่งอารมณ์จากจิตหนึ่งไปสู่จิตหนึ่ง หรือมันคือ เครื่องขนถ่ายงานจากจิตหนึ่งไปให้จิตหนึ่ง นะสมมติว่า จิตที่เกิดทางตา เราเห็นขึ้นมาเนี่ย มันดับลง พอมันดับลงปุ๊บมันก็จะประกอบด้วยอนันตรปัจจัยและสมนันตรปัจจัย นะส่งจิตเนี้ยถึงส่งอารมณ์ส่งงานทั้งหมดที่การเห็นเนี่ย พอมันแวบปุ๊บมันเห็นมันยังไม่ทำอะไรยังไม่รู้เรื่องอะไร ก็ดับลงแล้วมันยังไม่ได้งานแต่งานนี้มัน เห็นเมื่อกี้มันมีอยู่มันเลยส่งต่อ แต่มันเป็นปัจจัยที่ส่งงานทั้งหมดอารมณ์ทั้งหมดเนี่ย ต่อไปให้จิต ถัดไป จิตที่ต่อเป็นลำดับอยู่ข้างหน้านั่น นะคือสัมปติจนะ นะสัมปติจนะจิต จิตนี้จะรับ อารมณ์พวกนี้นะมาด้วยดี อารมณ์ทั้งหมดรับมาเลย มาสู่ไหนมาสู่ทวารทางใจ เพราะสัมปติจนะเกิดที่ใจแล้วนะเกิดมโนทวารเนี่ย มันเกิดทวารทางใจเนี่ยมันรับกันมาอย่างนี้ ทีนี้ตัว สำคัญนะตัวสำคัญของมันที่สุดนะ คือมันเป็นวิถี จิต จิตจะเกิดไม่ได้เลย จิตต่อไปจะเกิดไม่ได้เลย นะมันจะไม่มีเรื่องราวต่อไป นะมันจะอยู่เฉยๆอย่างนั้นเหมือนคนเข้าฌานนะเหมือนพระที่เข้าฌานเหมือนผู้ปฏิบัติธรรมที่ไปเข้าฌานนะ มันจะอยู่ในอารมณ์เดียวอย่างนั้นไม่มีอนันตปัจจัยที่นำส่งจิตหนึ่งไปสู่จิตหนึ่ง นะมันก็จะเป็นจิตที่มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนั้น ในอารมณ์เดียว